คือโค้ชจุ่นกำลังจะบอกว่าการจัด 11 ผู้เล่นตัวจริงของอิชิอิในเกมนัดชิงนี้
อืม
ต้องการเล่นเกมบุกตั้งแต่ 45 นาทีแรกเลยเหรอ
ถูกต้อง ถูกต้อง
แต่ปรากฏว่าสถานการณ์ที่เราเห็นเนี่ยมันพลิก
อืม ใช่
กลายเป็นว่าธีรศักดิ์เผยพิมายเล่นเกมรับ
เป็น double back
มากกว่าอีก
ถูกต้อง
ผมก็เลยมองว่ามันเป็นแผนการเล่นของอิชิอิที่ปรับมาเล่น 4-4-2 เวลายืนเกมรับเนี่ย
เป็น shape สลับกันยืน
4-4-2 เพื่อให้ธีรศักดิ์เผยพิมายไปเล่นเกมรับโค้ชจุ่นไม่ได้มองตรงนั้นไม่ได้มองว่าอิชิอิสั่งให้ธีรศักดิ์มาเล่นเกมรับเหรอ
มันไหลโดยตามธรรมชาติเวลาเป็นเกมที่ต้องกลับมาหลังบอลอะไรก็โดยดีที่เราได้เห็นน้องอ่ะมีวินัยในเกม
ครับ
นะแต่ตรงข้ามกันมันใช้กำลังตรงนั้นเยอะเท่ากับเรากำลังเสียคนผู้เล่นที่กำลังสร้าง transition ฟุตบอลได้เก่งเนี่ยธีรศักดิ์เป็นนักเตะที่เปลี่ยน transition จากการป้องกันไปสู่เกมรุกมีพื้นที่ทำได้
ครับ
ไปมาตรงนั้นแหละเป็นจุดหนึ่งที่เราต้องใช้กำลังแล้วก็ต้องเปลี่ยนผู้เล่นเอาไอ้เจ้าเท่ลงมาอีกครั้งหนึ่งสภาพอากาศด้วยอย่าลืมนะฟ้าฝนก็มีส่วนสำคัญในเรื่องของ
ครับ
speed บอลที่มันใช้กำลังเยอะอย่าลืมว่าเราเป็นสายเทคนิคภาคพื้นเราเล่นบอลต่อเนื่องเราไม่สามารถทำตรงนั้นได้สิ่งที่มันตามมาคือกำลังหรือความแข็งแรงมันก็มีส่วนกับเกมนี้ถึงแม้แบ็คก็ตัวเล็กสังเกตดูเขาตันเขา
ครับ
จนธีรศักดิ์เองก็พยายามชวนทะเลาะเอาคืนบ้างเนี่ย
แล้วอย่างเงี้ยโค้ชจุ่นมองว่าเมื่อกี้โค้ชจุ่นบอกว่าอย่างสุภชัยใจเด็ด
ครับ อาร์ม
เล่นอยู่บุรีรัมย์
ครับ
เขาไม่ได้หน้าเป้า
ครับ
คือตอนแรกพอ line up ออกมา
อืม
ผมยังทำคลิปในช่อง Hardcore บอลไทย by POJJISAY อยู่เลยว่าคาดการณ์ว่าสุภชัยใจเด็ดจะยืนปีกขวาเพราะอิชิอิก็เคยใช้
ครับ อืม ครับ
ให้สุภชัยยืนปีกขวา
อืม
และก็อยู่ตอนนี้อยู่ที่ธีรศักดิ์เผยพิมายกับปรเมศละ
ใครเป็นหน้า
ใครจะหน้าเป้า
ครับ
ปรากฏว่าไม่ใช่ตรงจุดนี้โค้ชจุ่นมองว่าอิชิอิ
ครับ
คิดผิดไปหน่อยไหมกับการที่เลือก3คนเนี้ยบริหาร3คนเนี้ยให้มันดูแบบสลับตำแหน่งแล้วไม่ลงตัวในเกมนี้
character มันทับซ้อนแหละเหมือนที่พี่เปิดหัวแหละว่าถ้าเกิดถามว่าทั้ง3คนพอได้เล่นอ่ะสิ่งที่เขาถนัดที่สุดคือตัวด้านข้างและ invert มาเล่นมันก็เหมือนหน้าตัว false nine ที่สลับกันมาเป็นหน้าได้แต่พอไปเป็นหน้าโดยธรรมชาติมันทำให้ในพื้นที่หรือการขยับรับบอลหรือการเชื่อมเกมมันหายไปชัดเจน
ครับ
เราเห็นธีรศักดิ์เองอ่ะแม้กระทั่งปรเมศเองฟ้องเองอ่ะพยายามจะลงมาล้วงแล้วแจกบอลมันก็เลยขัดกับสุภโชคทั้งที่เป็นตัวขยับเรียกบอลบ่อยครั้งนาทีศักดิ์เองตัวพุ่งบอลสุดท้ายพื้นที่ที่ตัวเองต้องไปเล่นเกมรับมันก็เลย อาร์มเองแทบจะไม่ได้บอลที่แบบ smooth กับภาคพื้นเพราะตัวเชื่อมเกมอย่างเบนจามินเนี่ยต้องไปเล่นเกมรับคู่กับ
ลงต่ำมาก
ใช่เบนต้องไปเล่นคู่กับไอ้เจ้านิวทั้งสองคนเลยทำงาน load ทั้งที่บทสุดท้ายอ่ะพวกนี้จะเก่งตอนมีบอล
ครับ
สังเกตว่าจะเก่งตอนที่เรามาเล่นร่วมกันแต่บทท้ายเราไม่มีโอกาสได้เล่นร่วมกันเราโดนตัดตั้งแต่ในแดนเรา
ครับ